ค่ะ วันว่างๆของนางช่าง มาส่องควาย เป็นความชอบอีกเรื่องหนึ่งแบบหนึ่ง ในวันว่างๆมาส่องควาย โอ้ วิถีบ้านๆ มาส่องควายส่องควาย ก่อนสิไปเฮ็ดงานก็มาชมควายซะก่อน มื้ออื่น มื้ออื่นมื้อฮื้อไปติดประตูม่อน บ้านนาฮ่ำจ้า มื้อนี้แวะมาชมควายก่อนเนาะ ว่างๆ นอนอยู่ซื่อๆเฒ่าพ่อเลาได้เงินแสนกว่าปีนี้ก็ได้ ขายควาย นอนเล่นนอนหัวก็ได้แสนกว่าซั้นเดะ ผู้เฒ่าเนาะเลี้ยงควาย อย่าดูถูกเด้อจ้ะ คนเลี้ยงควายทุกมื้อนี้เป็นเศรษฐีได้สบายสบายเลย ซื้อมาเลี้ยงจักโตสองโตพอได้เล็มหญ้า บ่ได้ซื้อยาฆ่าหญ้ามาให้เสียสุขภาพ บั่นทอนร่างกาย ซื้อควายมาได้เทิงเงิน นอนอยู่ซื่อก็ได้เงินแสนปีหนึ่ง งามงามควายเฒ่าพ่อ ควายพื้นบ้านนี่จ้ะ บ่แม่นควายงาม ควายพื้นบ้าน ถ่ายทำอยู่บ้านบัวเด้อจ้ะนี่